สวัสดีครับวันนี้ลุงดำก็มาดูเขาหาปลานะครับนี่ แล้วเขาก็มีเรือแล้วก็มีกังหันนี่สองดนเนี่ย เรือกังหันนะเอาพามาใกล้ๆหน่อยแป๊บนึง โอ้โหพามาใกล้ๆแป๊บนึง โอ้โหอันนี้คอนโดใครล่ะ
ไม่รู้ครับ
โอ้โห คอนโดใหญ่เลย นี่อยากดูเรือเนี่ยเรือมาเนี่ยเอามาถึงฝั่งแป๊บนึงโอ้พี่ชื่ออะไรนะชื่อเล่นชื่อเล่นพอ
พี่แจ๊คครับ
พี่แจ็คนะครับนี่ นี่ซาเล้งของเขานี่นี่ นะครับตอนนี้เขาก็เอายัดลงลงน้ำเลยครับตอนนี้ นี่ลงน้ำแล้วก็มีเรือนี่ มีเรือยาวๆนี่ของพี่แจ็คเขานี่ นี่เห็นไหมไงเรือนี่ ลากโดยซาเล้งคันนี้มานี่สองนี่นี่มีนี่ คันเล้งเดี๋ยวจะถ่ายดูใกล้ๆนี่ พี่แจ็คเขามาเนี่ยเตรียมตัวไปหาปลาเต็มที่เลย ไอ้เครื่องยนต์อะไรเนี่ยไม่เยี่ยมได้เลยกี่พัน
วันนี้เจ็ดพัน
ลองลองลองเปิดเปิดดูด้วยดิโอ้โหแล้วใครใครทำเครื่องให้ล่ะ
ก็ไม่ได้ทำนะครับ
ไปต่อที่ไหนมา
อันนี้ซื้อครบชุดอะ
รถชุดเรือด้วยเหรอ
เรือด้วย
ซื้อที่ไหน
ซื้อส้นแตง
สวนแตงทำไม่เลยเหรอ
ฮะ
เรียกแล้วหมื่นนี้เท่าไหร่กี่หมื่น
อันนี้ก็เรือก็ห้าพันห้าพันสอง
ห้าห้าพันเครื่อง
เครื่องก็ เจ็ดพันเจ็ดพันห้า
เจ็ด เอาเจ็ดพันห้ารวมเนี่ยโอ้หลายตังค์เลยพี่เขาเนี่ย นะครับตอนนี้ก็โอ้ผมตามหาซาเล้งที่ลากเรืออย่างนี้คือลักษณะว่า ทำง่ายๆนี่หางตัวมันอยู่นี่แหละนู่นตัวลากเรือพี่เขาลากลงน้ำเลยนะพอลากลงน้ำปั๊บเรือมันก็จะลอย พอเรือลอยเสร็จแล้วก็เอาซาเล้งไปไว้ตรงนู้น นี่ครับวิธีหากินตามธรรมชาติ ตามวิถี วิถีชาวบ้านนะครับนี่ นักปราชญ์ชาวบ้านก็ลองดูเอาพี่ไว้ไม่รบกวนแล้ว
ครับ
โอ้โหขอให้
แต่ใครตกเปล่าไม่รู้มามืดแล้วเนี่ย
ขอให้มันมัน โอ้โหผมก็ นี่นี่นี่เนี่ยมาเจอพี่เขาพอดี โอ้โหนี่แหละที่เขาบอกเรือลงน้ำ เรือมอเตอร์ไซค์ซาเล้งไม่ต้องรถกระบะเลยเนาะ เครื่องหกแรงฮอนด้าเนาะ นี่แหละพี่เขาบอกมีจุกจิตโอ้โหมียากันยุงสองอันอยู่กลางๆด้วย เอาละพี่เขาไปตกเบ็ดครับนี่ตกเบ็ด นี่เห็นไหม นี่นี่เขาเรียกซาเล้งนะ เขาเรียกไอ้ตัวที่ใส่นั่นมาใส่เรือของพี่เขามา นี่ครับนี่ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มาเอา ฝนก็จะตกแล้วเนี่ย ฝนลมแรงแล้วเนี่ย ลมแรงมาแล้ว นะครับลมแรงพัดมาอยู่แต่ไม่ตกลมแรงนี่พี่เขาจะมาดูซาเล้งที่พี่เขาลากมาคันนี้ คันเนี้ยเอาเวฟร้อยสิบครับ นี่เวฟร้อยสิบของพี่เขาลากมา นี่ตัวเกาะซาเล้งที่ลงน้ำ นี่ลงน้ำมาให้ดูซาเล้งนะ นี่ โอ้โหลมแรงจัดวันนี้ลม ลมฟ้าลมฝนจะมาแล้วมั้ง นี่ครับตอนนี้ โอ้โหนี่ นี่ครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับมาดู รถซาเล้งลากเรือลงมา สวัสดีครับ